สบายดีผู้ชม อยู่กับช่องหนุ่มหัวใจลูกทุ่งมื้อนี้เนาะ มื้อนี้หนุ่มหัวใจลูกทุ่งได้มาถ่าย อ่าน้ำท่วมเนาะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบเอ็ด น้ำก็ได้ขึ้นมาท่วม นาหนุ่มหัวใจลูกทุ่งเลยเนาะ น้ำที่เราเห็นนี่ก็เป็นน้ำที่ว่าไหลมาจากห้วยที่มัน ล้นห้วยเนาะแล้ว ลัดมาตามสายห้อง อันนี้ก็แม่นนาหนุ่มหัวใจลูกทุ่ง อันนั้นก็แม่นเถียงเนาะ น้ำก็อยู่จุดนี้ ก็ยังขึ้นมาฮอดเถียง ให้ผู้ชมได้เบิ่งนำกันน้ำท่วม ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครั้งทำอิฐเนาะ ในวันที่ยี่สิบห้าเนาะ เบิ่งเขาหน้าหนุ่มหัวใจลูกทุ่งไปนำ หน้านี่ก็เป็นหน้า หยอดเนาะ เบิ่งดูผู้ชม สิได้กินย้อนนี่บ่ น้ำก็ขึ้นมาท่วมแล้ว ก็ ท่วมให้หน้าหนุ่มหัวใจลูกทุ่งไปแล้วประมาณ เทียบใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เดียวนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอามาเบิ่งน้ำ เดี๋ยวนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ในจุดนี้แม่นฝายของหนุ่มหัวใจลูกทุ่งเนาะ น้ำก็ลึบขั้นฝายแล้ว ขั้นฝายก็ เริ่ม มีบ่อนลุ บ่อนขาดไปนำ การมาเบิ่งว่า บัดน้ำบกมันสิเป็นอะไรฝายกันเนาะ บ่สามารถย่างข้ามได้เนาะ น้ำนี่ขี่เรือข้ามมาหนึ่ง อยู่ว่างในธรรมดามันเป็นคันฝายเนาะ เราสามารถเอารถยังไต่เที่ยวข้ามมาแต่พุ่นได้ เพราะว่าเรามาแต่บ้านจะมาแต่ ฝั่งทางนั้น แล้วลงมาอยู่เทียงนาเนาะ อยู่นี่จะเป็นคันฝายเนาะ ใส่โต่งไว้อยู่นั่นน่ะ เอาบ่ทันซ้ำตื่นมาตอนเช้าน้ำหลายเลย ปาเลย จักสิไปบ่หรือแนวใดแหละ เมื่อคืนนี่ยามเบิ่งหั่น ตอนหัวค่ำช่วงฝนตกตอนหัวค่ำ เห็นมันถือปลาคออยู่ ปลาคอปลากระบอกพอได้กินเนาะ มาก็มานำลอยมามาข้าพเจ้ามันขี่เรือเนาะขี่เรือข้ามมาได้ใส่มองไว้อยู่จุดนั้นยามครั้งทำอิฐบ่เห็นเลยบ่ถึงเลยข้าวนาตัวนี้แม่นนาดำเนาะให้ดำสุดท้ายมือสำนานะอ่ะเบิ่งเขาอันนี้ไปนำเขานาหวานไปนำผู้ชมกะน้ำก็ยังขึ้นมาบ่ฮอดเนาะนั่นให้นี่เป็นจังไดนาหวานเนาะตัวนี้กะมีหญ้าแน่ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแต่ช่วงพู้นล่ะเป็นเดือนล่ะไห้นี่แม่นไถคาดละหวานและไห้นี่ไถละหวานแล้วจะมาคาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนานี่สังเกตหน้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยกับใส่ปุ๋ยอยู่ใกล้กันก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันอยู่ยับลงมาทางหลุมนี่น้ำขึ้นมาแย่แล้วย่างเบิ่งมองเนาะลองไปย่อเบิ่งมองสิพอมีปลาอยู่บ่ที่ขี้เหงื่อ บ่มีซูนมือหยังเลย น่าจะบ่ถึกเนาะ ก็ใส่ปานนี้เลยเนาะ เวลาจะมายาม มาจุดนี้เนาะ เป็นเถียงเนาะ ขังพาแยงไว้ว่าสิเลี้ยงกบ ก็ยังบ่ได้เอามาเลี้ยงเนาะ กะเกียมไว้ ก็ยังบ่เคยเลี้ยงดอก สิทดลองเบิ่ง สิประสบผลสำเร็จอยู่ ก็ได้เฮ็ด หนองให้มันเรียบร้อย ข้าวนี่มันเป็นข้าวที่เหี่ย และเก็บมา โฮมกันพอได้ให้กบสนเนาะ มาเบิ่งหนองสระ ก็ถือว่าเจือนลงหลาย ฝนตกหลายมื้อ หญ้าก็ได้ตัดเอาไปให้งัวละส่วนหนึ่ง หญ้านรกจักรพรรดิบ่ชื่อมัน มีแต่เก็บเครื่องเก็บของ ขึ้นไปไว้ทางเทิงเถียง นี่แม่นอ้อยเนาะ ทางหน้าให้นี่ไปนี่แม่นห้วยนะ อ่ะเอาลองย่างไปเบิ่งน้ำห้วย อ่ะมาฮอดห้วยแล้วผู้ชม โอ้น้ำห้วยถือว่า เต็มฝั่งเขาเอิ้นว่าน้ำห้วยเต็มฝั่งแล้วนี่ บ่อนใดที่ว่ามันต่ำมันก็จะล้นออกไปใส่ สู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแต่ว่าในจุดที่ หนุ่มหัวใจลูกทุ่งยืนอยู่นี่นี่แม่น มันจะสูงเนาะ ซึ่งน้ำยังบ่สามารถล้นออกมาในจุดนี้ได้ มีแต่ว่าจุดที่มันต่ำเนาะมันสามารถล้นออกไป ใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาได้เนาะมัน เพราะว่าน้ำห้วยมันหลายเนาะ หลายแล้วมันก็ไหลบ่ทันมันก็บ่าออกไปใส่ทุ่ง ทุ่งนาเนาะ โอ้ เครือ เครือที่ย่อนลงจากต้นไม้ตัวนี้ เป็นลัดเส้นทางน้ำเลยเด้อ ถ้ามีไม้ใหญ่มาถือว่าขวางไว้เลยเด้อ ความลึกนี่จากที่เราเห็นหน้าน้ำลงไปพื้นนี่น่าจะประมาณ เอ่อ สามเมตร ความลึกของห้วยนี่ น่าจะอยู่ในประมาณนั้น สามถึงสี่เมตรนี่แหละ ตัวนี้แม่น้ำห้วยตะบองเนาะ ห้วยตะบองตัวนี้จะตกใส่กับเซจำพรเนาะ แล้วมันจะยู่ขึ้นมาเนาะ ถ่วมนา บ่เราเห็นน้ำตัวใกล้ๆตัวนั้นมันมันล้นออกจากห้วยบ่อนที่มันกิ่วเนาะ หรือว่ามันต่ำมันสามารถลัดออกไปสู่ทุ่งนา แล้วบ่อนเป็นห้องได้เนาะ อ่ะเอามาเบิ่งจุดนี้ผู้ชม จุดนี้แม่นน้ำได้ท่วมเข้า หน้าหนุ่มหัวใจลูกทุ่งเนาะ นี่ ไหลลงไปจากหน้าไร่นี่แม่น ผู้ที่เป็นไร่ที่สามเนาะ ไร่ที่สามก็เริ่มสิลิบแล้วอยู่แจนี้ คันไหลเป็นไร่แม่นสี่ไร่พูนไกลๆนะ แล้วก็ห้าหก สิประมาณหกไร่เนาะที่ว่ามันได้ท่วมไปเนาะ ในปัจจุบันนี้ น้ำมันขึ้นมาในนี่ก็ขึ้นมาจากสาย ห้องที่ตกใส่กับห้วยเนาะมันจะ แหย่ขึ้นมาเนาะมันต่ำ ก็ขึ้นมาทางซ้ายนี้ ถือว่าจุดนี้ก็อยู่ใกล้เคียงแน่เนาะน้ำจุดนี้ เบิ่งหมากโมผู้ชม หมากโมนี่บ่ได้ปลูกเนาะ แบบว่าช่วงเราเฮ็ดเถียงนะ เรากินหมากโมหยังในมันไหลมาแล้วมันก็เกิดเอง แต่ว่ามันเป็นหมากกินไปแล้ว สามสี่หน่วยแล้วได้ มันก็มีอ่าสามเครือเนาะที่ว่าเป็นหมาก หนึ่งจากจุดนี้เนาะหนึ่งเครือ จุดที่สองแม่นเครือนี้ ก็บิดเอาวัง เช้านี้ขึ้นไปกินเพราะว่า ผู้ที่มันสุกแล้ว เด้ขวัญมัน เราบิดเอามื้อเช้านี่ นี่ แล้วเครือที่สาม มันอยู่จุดนี้ เครือที่สามก็เป็นนะ นี่ นี่ เป็นมาแล้ว แต่เครือนี้ยังบ่ได้กินสุก เป็นหน่วยทำอิฐตัวนี้ อยู่ใกล้ห้องน้ำ บ่ได้ใส่ฝุ่นอิหยังเลยเนาะ เกิดจากธรรมชาติ ก็กินเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ก็หวานดีอยู่ได้ ถึงยามฝนมันก็ โอเคอยู่ ก็แสดงว่าบักโมนี่ก็ปลูกง่ายเนาะ นี่หมากบวบเนาะ หมากบวบ บ่เป็นหมาก มีแต่เอาเครือไปแกงใส่กับหน่อไม้มื้อเช้านี่ กินข้าวสวยแล้วเราจังได้ขึ้นมาถ่ายคลิป ให้ผู้ชมได้เบิ่ง ไก่ก็ได้ย้ายขึ้นไปย่านน้ำท่วม ยังเหลือสองสามตัว แค่ก็หนาวตายนำก็มี เนาะกาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะผู้ชมเนาะ ให้ผู้ชมได้เบิ่งหน้าหนุ่มหัวใจลูกทุ่ง มันก็ได้ น้ำก็ได้ขึ้นมาท่วมครั้งทำอิฐเนาะใน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ ในวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบเอ็ด จะได้มีน้ำแข็งขึ้นมาเนาะ เอาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าผู้ชม ขอบใจที่รับชมเด้อ ขออวยพรให้ทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็ง หาเงินหาคำให้ได้หลายๆเด้อ สู้ๆชีวิต ของแต่ละคน หนุ่มหัวใจลูกทุ่งก็สิสู้คือกัน <laughs> บายบาย ขึ้นเถียง นอนเว้นก่อนเด้อบาดนี้